ดูแลผิวเมื่ออายุมากขึ้น มีความสำคัญด้วยเหตุผลหลายประการเลยค่ะ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติเมื่ออายุเพิ่มขึ้น ผิวจะผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินน้อยลง ทำให้ผิวหย่อนคล้อยและเกิดริ้วรอยได้ง่าย สอง ความชุ่มชื้นจะลดลง ผิวสูญเสียความสามารถในการกักเก็บน้ำ ทำให้ผิวแห้งกร้านได้ง่าย สาม การฟื้นฟูผิวจะช้าลง เซลล์ผิวใช้เวลานานขึ้นในการที่จะผลัดเปลี่ยนแล้วก็ซ่อมแซมตัวเอง สี่ ความเสียหายที่สะสมผลกระทบจากแสงแดดและมลภาวะเป็นพิษ รวมถึงความเครียดสะสมที่นานมาแล้ว และข้อ ห้า การเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนส่งผลต่อสภาพผิวโดยตรงเลย และการดูแลผิวที่เหมาะสมจะช่วยในการชะลอความเสื่อม และยังรักษาผิวให้มีสุขภาพดีดูอ่อนกว่าวัย คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นให้ความสำคัญกับผิวมากขึ้นแล้วหรือยังคะ ลองเลือกวิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้เองและทำได้ทันทีก่อนเลย เพื่อผิวที่สุขภาพดีในระยะยาวค่ะ และถ้าใครชอบคลิปในการดูแลตัวเองแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ค่ะ และเราจะมีคลิปดีๆมาแนะนำให้ความรู้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ